ทำอะไร
นึ่ง
ออกอายทวนๆจังเลย นึ่งอะไรนะ
มัน
ฮะ
มัน
มันคืออะไร <laughs> มันหยัง
มันอะไรไม่รู้นี่
เอ้า
เหมือนมันแกว
คือยังมันแกว เนี่ยมันเป็นสีขาว
แต่ว่ามันเป็นสีขาว มันไม่ใช่มัน
เอ้า นึ่งโดนแล้วบัดนี้
นานแล้ว มันสุกแล้ว
โอ้ ออกอายทวนๆ เลยนะ ว้าว มันก็สิบ่แม่นมันด่างกันบ่นี่
ฮะ
มันด่างบ่
มันคล้ายๆ มันแกวนะ มันแกวมันม่วงอะนะ แต่ว่ามันเป็นสีนี่
มันหยังกับมัน แต่ว่าเฮาสับสนกับมันแกว มันด่าง มันแกวนี่คือมันเผาเด้ บ้านบางคนเขาเอิ้นน่ะ อันนี้
บ้านเฮาเอิ้นมันเผา คือมันเผา เอาถือเอา
บ่ ว้าว มันน่าสิเป็นมันด่างแหละ บ้านผมเอิ้นมันด่าง แต่ว่ามันเป็นสีนี้ซื่อ <laughs> จะนึ่งข้าวต่อเหรอ นึ่งตะเว็นเนี่ยมื้อนี้
เอา มันได้ดังไฟละ
เอาไว้ใส่นี่
เอาไปกินหน้าบ้าน
มากินหน้าบ้าน โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ สีเหลืองดี เฮ็ดหวานสิบ่แซ่บบ่นี่เหรอ
ก็มันเหลือแล้วค่อยทำ
มันเบิดเท่านี้บ่
เออ มันหมดแค่นั้นแหละ กินเหลือ ถ้ามันกินเหลือแล้วเราค่อยทำ เพราะว่านึ่งแล้วเนี่ยมันอยู่ได้นานอยู่
อ๋อ โอเค ถ้างั้นน่ะ ไปหน้าบ้านเลยใช่ไหม